สวัสดีครับเราจะมา ใส่ลูกปืนโรลเลอร์ DC60 นะครับ ผมสิใส่ เป็น3ตลับนะครับ ปกติมันจะเป็น2ตลับมาเพื่อความ ทนทานครับ ผมใส่เป็น ตลับ อันเดิมมาออกนะครับ วันนี้วิธีเฮ็ดก็คือใส่แผ่น อันแรกเขาจะเอิ้นแผ่น รอง โรลเลอร์นะครับ กับตัวบล็อกน้ำมันแล้วก็ใส่ แผ่นรองโรลเลอร์ตัวหนึ่งอัน ตัวนี้ใส่แผ่นแรกครับ เป็นแผ่นน้อยๆ ใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกปืนครับลูกปืนโรลเลอร์แรกครับ ลูกปืนเดิมมันนะครับ 6305ครับ ผมก็จำบ่ค่อยได้ ใส่แล้วไปแล้วก็ต่อเข้าไปให้ มันสนิทสนิทครับ บาดนี้ อันที่สองนะครับ ลูกที่สองลูกคือลูกอยู่กลาง คือปกติมันแล้วมันจะมี แผ่นรองลูกปืนตัวหนึ่งแล้วก็ ของตัวเดิมมันนี่เป็น เขาเอิ้นหยังวะมันเป็นคือจั่ง ปลอกครับปลอกขนาดรูส่ำเพลานั่นนะครับ แต่เราเอาถิ้มครับบัดนี้เราไปซื้อโรลเลอร์เราไปซื้อลูกปืน อัน ตัวเบอร์เดียวกันนี่แหละ แต่เรามาเกลี่ยออกครับ มาเกลี่ยออก เกลี่ยออกแล้วปึ๊บ แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ เกลี่ยออกจน มันได้ขนาดพอดีกันกับตัวแกนเดิมมันนะครับ ขนาดเดียวกัน ที่เราเอาถิ้มน่ะบัดนี้เรามาใส่แล้วก็ไปตัวกลางเนาะครับ ตัวขอบเราโดยเราบ่ต้องใส่อิหยังเข้าไปนะครับเราใส่แค่ลูกปืน3ตัวนี้ต่อกันเลยครับบ่ต้องใส่แหวนเข้าไปครับ เพราะว่ามัน กิ๊บเราจะเข้าบ่ถึงร่องนะครับ ถ้าเราเกลี่ยลูกปืนออกถึงแล้วนะครับกิ๊บเราก็ใส่ได้สบายครับ กิ๊บเราก็ใส่ร่องได้ดีครับบัดนี้เราก็ สำรวจรูเบิ่งครับรูมันเท่ากันครับมันตอกลง ครับต่อมาใส่กิ๊บนะครับใส่กิ๊บก็ใส่ให้มันเห็นร่องนะครับเพราะเราเกลี่ยลูกโรลเลอร์อยู่กลางออกแล้ว เห็นร่องก็ใส่กิ๊บแล้วก็ต่อมาก็เป็นใส่ซีลครับ ใส่กิ๊บได้แล้ว นี่ครับเพราะว่าถ้าเราเกลี่ยลูกโรลเลอร์กลางออกได้ดีๆมันก็สิ ใส่กิ๊บได้สบายครับ แต่ ผมแนะนำนะครับ เวลาเราเกลี่ยลูกปืนลูกกลางนะครับ เราต้องเกลี่ยให้มันแบบ ให้มันได้ ขนาดฉากเดียวกันนะครับ คือเรียบเสมอกันไหมครับ เพราะว่าแป้นสัมผัสมันนี่พอดี มันสิบ่ทางหนึ่งสูงทางหนึ่งต่ำนะครับ ของผมนี่สิอยากใส่ยากจักหน่อยอยู่เพราะว่าผม เกียร์ออกบ่หลายปานใดบัดนี้แต่ มันก็1 ปีลงอีกมันก็ใส่ได้ครับพอดีเลย ต่อมาก็ใส่ซีลครับแต่ว่าตอนที่ใส่ทุกอย่างนะครับใส่ลูกปืนลูกแรกลูก2ลูก3นี่เราต้อง เอาจระบีเข้าไปในร่องลูกปืนก่อนครับอัดเพื่อความให้มันหล่อลื่นดีครับใส่ซีลแล้วก็ใส่ลูกปืนคือกันครับ ใส่ซีลเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่แผ่นปิดซีลนะครับ กันมันเสียดสีกับเฟรมรถนะครับ ใส่แล้วเราก็มาใส่แกนโรลเลอร์ครับ ใส่นี่ก็อยากใส่ยากจักหน่อยเพราะว่า ของผมเป็นแกนใหม่แล้วก็ ปืนใหม่ใส่แล้วเราก็ใส่ เรียบร้อยครับ ใส่ตามขั้นตอนนี้เลยแล้วก็เรามาใส่ฝาปิดจุกสุดท้ายแล้วก็อัดจระบีเข้าไปแล้วก็เอาไปใส่ โรลเลอร์เลยครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันก็จะดีกว่าเก่าแหละเพราะผมก็ลองปีแรกคือกันเพราะว่าอันเก่ามันเป็น2เนาะ มี2ต้องดีกว่า3ครับ พี่ๆน้องๆไปลองเบิ่งได้เด้อครับ รุ่นนี้แน่นแน่นตึกเลยครับ เพราะว่าปีนี้ผม DC60 ผมติดอุ้มครับผมก็เลยลองใส่ตลับปืน3ตลับเบิ่ง